ผมว่าหนังเรื่องนี้จริงๆผู้กำกับเขาค่อนข้างทำงานในเรื่องของ ตัวละครสูง กว่า หนังตีกันหลายๆเรื่องของที่เราเคยดูมา มันพูดชัดมากว่าทำไมคนแม่งต้องมาตีกันวะ จริงๆผมค่อนข้างไว้ใจผู้กำกับนะครับผมสามารถทำงานผู้กำกับคนนี้ได้แล้วผมมั่นใจว่าผู้กำกับคนนี้เขาไม่ทำให้ผมเขาไม่ยอมให้ผมเล่นแย่ๆแน่ คือถ้าเกิดว่า ซีนไหนผมเล่นไม่ผ่านเนี่ยผมมั่นใจว่าพี่เขาคัดแน่นอน พอรู้ว่ามีโปรเจกต์นี้เราฟังบทเฮ้ยแม่ง มันเจ๋งว่ะพล็อตเรื่องมันไม่ใช่เรื่องที่แบบ คนเราเอามาเล่าที่มันเกลอแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องใหม่ที่แบบเรามันถูกเอามาเล่าในรูปแบบใหม่แล้วมันมีความมันน่าสนใจอ่ะ